ทำนายดวงชาวราศีมีนกับชาวลัคนามีนในเดือนสิงหาคม 2566 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคมจนถึงวันที่ 15 เมษายนของทุกปีนะคะ ท่านที่ต้องการดูดวง 12 ราศีในเดือนกรกฎาคมให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิป รับดูดวงเป็นการส่วนตัวแบบมีค่าครูเท่านั้น ท่านใดที่สนใจดูดวงเป็นการส่วนตัว อยากจะดูดวงแบบละเอียด อยากจะดูดวงที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ กรุณาแอดไลน์มาเท่านั้น รับดูดวง 10 คำถาม 200 บาท ท่านที่อยากจะดูดวงแบบละเอียดนะคะ ให้ไลน์กรุณาไลน์ติดต่อมาเท่านั้นนะจ๊ะ มีเกณฑ์จะได้เงินก้อนโต ท่านที่มีแฟนอยู่แล้ว หรือคบหากันมานานแล้วเนี่ย ถึงเวลาแล้วที่จะได้ แต่งงานสักที สาวโสด สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย จะได้ทำความรู้จักกับ คน ใหม่ จะมีคนมาจีบท่าน เป็นคนหน้าตาสวย เป็นคนหน้าตาหล่อ เป็นคนสนุกสนานร่าเริง แล้วก็เป็นคนที่คุยเก่ง ความปรารถนาของคุณเนี่ย จะได้เพื่อนๆเข้ามาช่วยให้สำเร็จ คุณมีแนวโน้มที่จะใช้เงินฟุ่มเฟือย แต่คุณจะมีรายได้เพิ่มเข้ามามากขึ้น จากการที่ว่าคุณเนี่ยเชื่อในเซนส์ตัวเอง อาจจะถูกหวยหรืออะไรสักอย่าง คุณจะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่า จะถูกคนอายุน้อยกว่า กลั่นแกล้งทำให้ เครียด มันจะเป็นการดีถ้าหากคุณอยู่เฉยๆ คุณจะมีปัญหากับคนอายุน้อยกว่า หรือคนอายุน้อยกว่าทำให้เกิด ความทุกข์ ในเดือนสิงหาคมเนี่ยท่านใช้เงินค่อนข้างเก่ง เที่ยวเก่ง สำหรับท่านที่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ย มีดวงในเรื่องการแต่งงานเข้ามา คุณมีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับการซื้อเฟอร์นิเจอร์ หรือทาสีบ้านใหม่ มีดวงเรื่องการแต่งงาน บางครั้งเนี่ยคุณน่ะก็อยากจะประหยัด อยากจะสะสมเงิน แต่มันก็มีดวงที่ว่าจะต้องใช้จ่ายเงิน ท่านมีดวงที่จะได้รับรางวัล มีดวงเรื่องการตั้งครรภ์ได้ลูกสาว คนที่คิดร้ายท่านเขาจะ พ่ายแพ้ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนมีความสามารถ จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ ที่มองเห็นความสามารถในตัวคุณ คุณมีดวงที่จะได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวกับการขายพวก เครื่องประดับ หรือธุรกิจที่เกี่ยวกับการเป็นครู เป็นครูสอนพิเศษ เป็นพยาบาล เป็นพี่เลี้ยงเด็ก เป็นครู เป็นอาจารย์ คุณจะมีความสุข มากขึ้น และในเดือน สิงหาคมเนี่ย คุณก็จะหาเงินได้เรื่อยๆ ใจคุณน่ะอยากจะเก็บเงินนะ แต่มันก็ มีเรื่องที่จะต้องใช้ต้องจ่าย ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเหมือนคุณน่ะ ก็จะไป ลักษณะเหมือนคุณอาจจะไปเรียนเกี่ยวกับ คุณอาจจะไปเรียนอะไรเพิ่มเข้ามา คุณอาจจะไปเรียนอะไรบางอย่างที่ว่ามันเพิ่มเข้ามา อาจจะไปเรียนทำอาหาร เรียนทำซูชิ เรียนจัดดอกไม้หรืออะไรสักอย่างเพิ่มเข้ามา จะมีเพื่อนเก่า คุณคนหนึ่งที่คุณก็ไม่ได้เจอเขานานแล้ว เขารักและคิดถึงคุณมาก เขาจะติดต่อมาหาคุณนะ คนเนี้ย เป็นคนดำๆผอมๆ ซึ่งเป็นเพื่อนที่ เหมือนคุณน่ะจะได้รับการติดต่อจากเพื่อนเก่าคนหนึ่งที่ ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้ว อาลาดินกับตะเกียงวิเศษ พ่อมดเมอร์ลิน ชีวิตเหมือนมีเวทมนต์ นักดาราศาสตร์สมัยเมโสโปเตเมีย เหมือนคุณน่ะ ในเดือน สิงหาคมเนี่ย เหมือนคุณจะไปบนบานศาลกล่าวขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะ คุณ จะได้เจอพวก หมอดู นักโหราศาสตร์ พวกร่างทรงหมอดู คุณมีความสนใจทางด้านศาสตร์ลึกลับ ทั้งทางด้านเวทมนต์ เกี่ยวกับเวทมนต์ เกี่ยวกับพวกร่างทรง พวกหมอดู คุณจะไปบนบานศาลกล่าวตามศาลน่ะ ที่ขลังๆ อันเนี้ยจะเกี่ยวกับคุณจะได้พวกเครื่องรางของขลังดีๆมาบูชา ท่าน มีดวงจะได้พวกเครื่องรางของขลังดีๆมาบูชา เพื่อเป็นสิริมงคลกับชีวิต คุณจะ สนุกสนานและเจิดจรัส คุณจะเปล่งประกายแบบ joy and delight มีความสนุกสนานเริงร่าและเปล่งประกาย คุณจะปล่อยพลังงานบวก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 ออกมา คนที่อยู่รอบข้างคุณ คนที่อยู่ใกล้ๆคุณ คนที่อยู่รอบข้างคุณ คนที่อยู่ใกล้ๆคุณ เขาจะรู้สึกมีความสุขสดชื่นแจ่มใส เบิกบานใจเมื่อได้อยู่ใกล้ๆคุณ เหมือนคุณจะมีความสนใจทางด้านศาสตร์ลี้ลับนะ คำแนะนำเนี่ย เนื่องจากได้ไพ่บ่อน้ำเนี่ย คุณควรที่จะสะสมเงินทอง และควรเลือกคบเพื่อน อาจจะมีคนบางคนที่เข้ามาตีสนิทกับคุณเพราะหวังยืมตังค์หรือหาผลประโยชน์ คุณควรใช้เงินให้ประหยัดและรู้จักการ เก็บเงิน ควรจะยิ้มให้กับโชคชะตาและพรหมลิขิต แม้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งที่ไร้สาระ แต่ถ้าคุณน่ะมีความสุขกับกิจกรรมที่ตัวเองทำอยู่ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี คุณอาจจะมีความรู้สึกอยากจะ ไปเรียนอะไรเพิ่ม อาจจะอยากจะไปเรียนทำซูชิ ไปเรียนทำเค้ก ไปเรียนทำขนมครก คุณจะได้เจอกับคนเก่ง คนที่มีความสามารถ อาจจะมีคนมาชวนคุณให้ไปทำงานด้วย คุณจะเสียเปรียบถ้าดำเนินการเพียงลำพังคนเดียว มันจะฉลาดมากหากท่านปรึกษากับเพื่อนๆ และไม่ควรไว้วางใจ หากมีคนน่ะเข้ามาชวนคุณทำงานด้วย คุณควรพิจารณาให้ดีว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า ในเดือนสิงหาคมเนี่ยคุณจะมีจิตใจที่ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ แต่คุณจะมีความสุขเมื่อคุณได้พักผ่อน ได้อยู่กับสัตว์เลี้ยง บางครั้งเนี่ยคุณก็มีนิสัยเหมือนเด็กๆหรือชอบทำอะไรแบบเด็กๆ อาจจะสะสมตุ๊กตาหรือสะสมของเล่นอะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็ เป็นสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ยมีความสุข ขอจบคำทำนายเท่านี้ค่ะ